ไม่เลิกกันเหรอครับ
แล้วโกหนึ่งเขาจะยังไง
ไม่เลย
อ๋อว่าแล้วลืมอะไรที่ตอนแรกกูบอกให้รอ กูจะไปปลด skin สีเขียวมาลองถือ
แรดว่ะ แค่ริวตรงนี้จำได้จะมีกล่องทหารอยู่กล่องหนึ่งอะตรงเนี้ย
เออ
มีปะ ของมึงมีปะ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมแล้วมันหายไป
เออ เขาเอาออกแล้วไอ้เหี้ย
เฮียเรากล่องทหารมันออกไปเว้ยเฮีย โคตรล่าหมูเลยสัตว์
ได้ยินเสียงคนเก็บเอฟตรงซีว่ะ
โยกให้ริวริว
ไอ้เหี้ยนุ่นชอบซีนุ่น
โยกริวโยก
เหี้ยสุด
ไปช่วยแบบไม่มี option นะ โอ้โหเฮียไวเปอร์ของจริงว่ะ
โหดจัด
ไม่มีใครดูห้องกลางเลยเหรอ เล่นหน้ามึงตัวหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย เรื่อง
Spike planted.
เจ็ดเจ็บสองเจ็ดแปด
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น แต่งกันหมดแล้วล่ะ
เจ็ดเจ็ดแปด
เหลือสองตัว
One enemy remaining.
เจ็ด
เหลืออีกตัว
เจ็บนะเจ็ดเจ็บนะ
มันอยู่ไหนอะ
อยู่ห้องกลาง
นี่นั่งย่อเพื่อนฆ่าแล้ว
ไหนวะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
โอเคสวย
ไวเปอร์โหดว่ะ
ไวเปอร์ของจริงว่ะเฮียเอ้า
เอาเดฟ
เยสเอาเรื่องว่ะ
แบ่ง
ใจดีว่ะ
คนละ
โอ้โหของจริง
ของจริง
ใน YouTube กูมีแต่ Heaven นี่
A นะริว
เอแล้ว
เออะ
A A A มา short short แบด
แป๊บนึงมีคนกระโดดตรง B ออกมา เพิ่งเดินไปยาวมั้ง ฟังจากเสียงอะน่าจะ Omen
โอ้โห เพื่อนเก็บหลายตัวแล้ว
เดี๋ยวกี่ตัว
สองตัว
ยาวเหรอ
เออมีเดฟมี
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ยาวยาวโซว่าใช้ snipe เป็ด ไม่รู้เข้าไปยัง
One enemy remaining.
ไม่เลย
โอ๊ย
นี่ไงได้ไงเห็นยังได้ยินเสียงยัง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหโดนปืนพกเพื่อน มันเก็บ Stinger กูเอ้ย Spectre กูไปแล้ว เว้ย ระวังนะ
อยู่ short อยู่ short
อยู่ในนั้นแหละ สวยเร็ว เชียบเชียบเชียบเออ
มีแรดมีเจ็ตมีเศษ
เออมีเสียง
สี่
ใจเย็น
ไอเด็บเห็นแล้วหน้ามึงอะ
สี่เหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึง ขวยเอ้ยอดวาร์ปเลยเฮีย
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่หน้ากูเด็บ
โอ้โห
ตายเหรอวะ
เออดิข้างหน้ามึงเลยตรงกูสองตัว <laughs> เหี้ย โดนไอ้รถระเบิดของไอ้ของแรดตายเฮีย
เทรดว่ะเพื่อนได้เทรดว่ะ
โหไวเปอร์กู
อยู่ในห้องเนี้ย
ห้องกลางตัวหนึ่งนะ ไว
One enemy remaining.
โอเมนสวยเร็ว
Spike planted.
แรดวาง
ไวเปอร์เห็นแล้วแต่ไม่รู้ได้ป่ะนะโดน smoke ขวามือ
เร็วเช็คซ้าย นั่นแหละเดี๋ยวนั่นแหละ
ซ้ายว่ะ สวยกู้เลย
เปลี่ยนปืนได้
Revealing area.
ได้ตัวเดียว
เรียบ
ก็อีกตัวเลย อาจจะหลอกนะรอบเนี้ย ว่าไม่น่าหลอกก็แหละ
มันเล่นอะไรนะไม่น่าหลอกอะ
เอ๊ะ
เอ
เอปะ
ยิงไข่กูไปแล้ว
ไปช็อตไอช็อตไปแล้ว
แป๊บนึงฟังเสียงอยู่ ยาวมีไหมคิดว่า
One enemy remaining.
เข้าไปแล้วปะเสียงอะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วตายสอง
โอเมน
แป๊บนึง
เดี๋ยวตัวเดียว
แล้วจะไม่เก็บเสียงจริงอะ
บอมตกบอมตกบอมตก
เอามันตกไม่ต้องรีบ
เมนโนเมนโนเมน
เจอดิ
อยู่ข้างใต้อยู่ข้างใต้ใช่ปะ
น่าจะเมื่อกี้ไม่ทันดู
สวย
อยู่ใต้แค่เดียว
เอาว่ะ ไวเปอร์แม่งเอาว่ะเพื่อน5-0
โอ้ยสไนเป็ดยูซี
ยิงโอเปอเรเตอร์กูตายเลยเฮีย
เจ็ดว่ะเจ็ดว่ะ
อย่าลืมเก็บศพโอเปอเรเตอร์ด้วยนะ จบได้ เข้าอะไรอ่ะเพื่อน
เข้าสีวางสีแล้ว
Spike planted.
โอ้โห เอเลสอีกแล้วเกลียดปืนเฮียนี่ใช่ป่ะ ไอโซว่าอยู่ห้อง
Last player standing.
ไอ้เหี้ยโซว่า
อยู่ไหนวะ
โซว่าขึ้นไปแล้วนู่นน่ะเห็นปะ
หน้าไอ้ปั๊บ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โซว่าไม่เห็นกูโซว่าเช็คห้องแต่มันไม่เห็นกู
แลนหลุด สวย สวย เฮ้ยทำไมแม่น
You will not kill my ally.
จังอะ ทำไมแม่นจังอะพวกนี้ต้องถือว่าเป็นโปรไว้ก่อนนะเล่นสไนเป็ดแม่นนะ แต่มันอาจจะเก่งจริงก็ได้ใครจะไปรู้
มันตกหน้าห้องบีสไปตกหน้าห้องบี
One enemy remaining.
ไอ้สองว่ะเพื่อน
รอกูตัดเอง
มีอีกตัวหนึ่งอ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
บายไปแล้วไปไหนแล้ววะ
นี่ในฐานแน่นอนรับประกัน1,000,000%
สวยเปล่า สวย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  เจ็ดเล่นห้องแน่
Get out of my way!
ยูบี
มาแล้วมาแล้วแม่งมาแล้วมาแล้วมา
ยู อึดไว้
กู
แล้วมาแล้วหนึ่ง
อึดไว้
ดูห้องอยู่นะ
แอดเจ็บแอดเจ็บ
เปาต้องรอก่อนนะ
แดดอยู่
แล้วอยู่ไอ้เป๋าเอาดิหน้ามึงอะเป๋าหน้ามึงขวา นั่นแหละสวยตาย
สวยปะ กูดูห้องอยู่นะ
โอเมนโอเมนทางเข้าโอเมนทางเข้า
โดนบายโดนบายกูโดนบายโดนบายโดนบาย
รอ อุ้ยกระตุก
กล่องซ้ายเป๋ากล่องซ้ายกล่อง ซ้าย
Last player standing.
โอ้โหนิดเดียว Omen -120
ฟังเสีย
น่าจะวาไปมั้ง ระวังด้วย
Spike planted.
ระวังห้องยาวไว้นะ โอ้โหอยู่แค่ซ้ายนี่เองเหรอวะ
เป็นไหนวะไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย
ไม่มันเดินตามไอ้เปามา
ไอ้กู
มีเสร็จเล่นเอมากมากมากกัน
เอเอ มาแล้ว
ตี
เฮ้ย
ตีสองตัวมั้ง
ได้กำลังโยก
เฮ้ยฐานตัวหนึ่ง ไอ Omen เดินกลับไปฐานอะไว้
ดูปืนกู เงียบอยู่นะ
ระวังมันโยกนะ
เดี๋ยวมีโอเปอเรเตอร์วะ เออ แอดโอเปอเรเตอร์
อ่ะ
ตาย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 ซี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 
เอ
กำลังไปกำลังไป
ซีซีซีระเบิดอยู่ซี
แป๊บนึงแป๊บนึงทีละอย่างทีละอย่างใจเย็น อื้อหือ เช็คช้าช้าไปหน่อยวะโทษโทษ ไอตรงที่กูตายอะแถวๆเนี้ย
อยู่
มันเล่นซีแน่ๆ
เอไม่มีเสียงเอแป๊บนึงบอกก่อน
ก็นั่นแหละต้องฐานเลยที่กูบอก
Goodbye. 30 seconds left.
ไปแล้วไปฐานนะ เข้า
One enemy remaining.
บีใช่ปะ
เออ
หน้าห้องบีหน้าห้องหน้าไซบีพูดผิด
ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นเลย
เข้าไปแล้วมั้ง สวย
สวย ถ้ากูเห็นนะ
ไวเปอร์แม่งเอาอะไวเปอร์แม่งเอาจัดอะ
มันรู้สึกเหมือนเรา แต่ไม่น่า
เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงเกตไงไม่รู้คิดไปเองเปล่าวะ
เอ็ดเข้าห้องบี ห้องบีกับซี
ห้องบีเต็มเลยเสียง
Omen warp นะ
รอรอรอ
ระวัง เฮ้ยกูได้ยินเสียงแล้วนึงรอก่อนรอก่อน
เฮ้ย
ยิงอยู่ใช่ไหมยิงอยู่ใช่ไหม
ว่าแล้ว
ไอ้เป๋าเป๋าห้องผ่านขวาบ้านนะ
ในไซส์ป่าวะ
ทางซี
หลังกูนี่เสียงใคร
กู
One enemy remaining.
เหลือเสก
ตรงไอ้เปา
โอ้โหโดนพกยิงเกลียดจัดเลย
อยู่ฐานเลย
คือฐาน
ฐาน
ไวเปอร์เก็บแล้วมั้ง สวย
ไปดูที่ปืนอะไรอาจจะเป็นโอเปอเรเตอร์ดูดิ
อ๋อเร็วนี่ว่ะ
เอ็กบีนะ
ซี เสียงซี
เอ็กบีแต่ไม่รู้ไปไหน
อยู่สถานหน้าบีอยู่แหละตอนนี้ ใช่ด้วย
สวยเร็ว
น่าอยู่สถานะหน้าบี
ไม่มีคนอยู่ยาว
สวย
เจ็บ
กำลังไปกำลังไป
One enemy remaining.
ตัวเนี้ย
หลังเข้า
เออ่ะเปล่า
เอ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 
เอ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 
ไม่ต้องห่วงมีบอทอยู่
เหลือโซว่าตัวเดียว
สวย
สวย ไวเปอร์แม่งเอาจัด <laughs>
ไอ้กาดนักนะพวกเนี้ย
มาซีว่ะ เสียงชัดแจ้ว
เห็นนะ แป๊บนึงนะรอหน่อยนะ มี
โอ้โห ตัดได้สองตัวเอาดิ ซี
One enemy remaining.
ตัวว่าแตก
You will not kill my
มันชุบว่ะ เสกชุบ
เออเสกของนู้น
โยซีโยกไปบีแล้วโยกไปบีแล้วออกไปตรงนั้นเจอเร็ว
ไหนอะ
น่าเจอเสกก่อนนะแรด
ไม่มีไม่มีไม่มี
เพิ่งเดินไป
ยัง
เนี่ยลองไม่มีลองไม่มี
One enemy remaining.
อยู่ฐานน่ะไอ้เหี้ยก็กูออกไปไม่เจออะอยู่ในฐานนี่เอง
มันกำลังเดินออกไป
ไม่มันไม่ได้อยู่ในฐานมันเพิ่งเดินมาไอ้สัตว์
มันเพิ่งเดินมาจากสี
เหรอ
เออ
พอกูจั
แต่กูออกเร็วไปวิดิ
บจอแรดอยู่
บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านกลับบ้านแล้ว
อยู่ในบ้านอะเต็มที่
โอเปอเรเตอร์คู่เลยปะเนี่ยไม่ใช่เว้ย
ไม่โอ้โหฉีดเข้าหน้ากูอีกอะ
โอเปอเรเตอร์คนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอะไรอะ Vandal เหรอ Vandal เว้ย
แวนดัลกับโอเปอเรเตอร์
แล้วก็
นี่
ไม่
สไป
อยู่
เจอว่ะ
ตกไหน
นี่
30 seconds left.
ไม่เจอเหรอวะเอาละ
เจอมันอยู่ในนั้น
เออมันจะไปไหนได้
ฐานโดนดักแน่กูว่า ปังปังแตก
ไงเห็นป่ะ
เอาเรื่อง
กูบอกแล้วอยู่ในศาล
แค่นั้นแหละ
เรียวว่าไงตรงนั้น
ไปนู่นไปหลัง
กูมาช่วยพวกมึงนะ ดูเล่นออดินใช่ไหม สวย
เสียงใครย่ำย่าวะ
กูอยู่ในนี่
เฮ้ยเสียงย่ำย่าไอ้เปา
ใช่เหรอไม่ใช่โอเคไม่ใช่กูละ
เออ อ๋อแรด
อยู่ฐานอยู่ฐานอยู่ฐานสองตัว
เห็นนะ
โอ้ยโอ้ย เกิน
ดูไหวใช่ไหม
โอ้ยยี่สอง ทาง
Get out of my way!
ใครยิงกันตรงไหนวะ
ลองไป
กลางอยู่กลางอยู่กลาง
<laughs>
ดูเล่นปืนอะไรอ่ะโอดินนะ
เออเออดิน
เข้าบีไปแล้วปะมันได้ยินเสียง
เข้า
เอ
บีหรือเอวะ
เอ
ทำบอทกูถูกยิงไปแล้ว
แต่โซว่าอยู่ห้อง
โซว่าอยู่ตรงนี้ห้องเอ
เรียบร้อยแรกเทป
อ๋อแรกอ่ะ
เป๋า เป๋า
7 7 7 7 7 7
อุ้ยหลัง
Last player standing.
โอ้ประมาท
30 seconds left.
นึกว่าไม่มีใครอยู่ วิ่งกลับมาแล้ววะเมื่อกี้ วิ่งกลับไปน้ำแข็ง เมื่อกี้นึกว่าไม่มีใครอยู่
ขวา
One enemy remaining.
เอ้าบอมอยู่นี่
อ้าวอ้าว
จบ
10 seconds left.
มันก็เดินไปเก็บได้ดิ
วางไม่ทันเก็บได้วางไม่ทัน
ไม่ทันฟังไม่ทัน
รู้เรื่อง
4 วิเอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วมาแล้ว มุมเดียวกันเลยเฮียมุมเดียวกันเลยเฮีย
โอ้ ยโอ้ย
3กูยังไม่น้อยหน้า
ค่อยๆเล่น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 
เหมือนกัน
พลิกไม่มี
เบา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 
มีตัวหนึ่ง ตัวว่า ขวาโลก ซ้ายโลก ซ้ายโลกอยู่เชื่อมกับหลังกล่อง เชื่อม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 
กำลังจะบายเชื่อมกำลังจะบาย บายไปแล้ว เฮ้ยข้างบนมีอะไรอ่ะ
ล็อกเชื่อมให้อยู่
อยู่เรื่อง อ้าว
อยู่นู่นเลย
เห็นป่ะอยู่ฐานเราตัวหนึ่ง
อยู่ฐานเรา
ไวเปอร์เห็นแล้วไวเปอร์เห็นแล้ว
แล้ว
บนไว้เร็ว
เออ
ที่ไหนอ่ะ ออฟเหรอ
Last player standing.
โอ้โห อยู่ตรงซ้ายเราตัวนึง
One enemy remaining.
ไอ้ริ้วริ้วอยู่ตรงนั่นน่ะไอ้ noob โก <laughs> ไอ้เหี้ยด่าโก noob ไป มันทันแล้วนะมันทันแล้วนะ
กูต่อโทษเพื่อน
จบแล้ว ไม่เป็นไรช่างมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่าจะเอาไม่ทัน
There they are.
เก็ตนะเก็ตนะเก็ตนะ
มันเห็นกูมันเห็นกูมันเห็นกู
เจอกูเจอกูอยู่บนอยู่บน
smoke บนไปแล้วหนึ่ง
เพราะว่าอยู่ท็อป
โซว่าใช่ไหม
เออ
Omen อยู่บนเหมือนกันนะ Omen อยู่บนเหมือนกันนะบนเยอะนะ เยอะ smoke พี่กูเหรอวะ
วางได้เซฟ
เร็วกันหน่อยเด็กจะวาง
อะไรอะไร
ออฟมีนะริวระวัง
มันเห็นกูมันเห็นกู
ทับตาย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 
Ugh, off my bot.
โทษที
ตาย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  แต่ Omen Omen Omen
เฮ้ยตก
Enemy spotted.
One enemy remaining.
Oh, oh.
ไอหารถมาไงครับเนี่ย
แรดอยู่ทางนี้แหละ เอาคืนเอาคืนขอคืน
ขอหน่อยเถอะเฮ้ยเดฟกูขึ้น top มาแล้ววะตามมาแล้ว
โดนไล่ทำแล้ว
เฮ้ยถ้ามีมิวพวกเราไม่ได้ใช้ฉายกันอย่างนี้หรอก
เออ นี่ยังมีเก็บหมดเลย
มิ้วอะ มิ้วกระจอกไอ้เหี้ยขยะ
เย้อันนี้เดี๋ยวกูตัดนี้ไปแล้วกัน
เออใช่เออ
แท็ก99%
ไม่ได้แค่นี้เหรอ99%อ่ะ
เย้ สารทารบจากหมาเปานะครับ
ยกสีป่ะยกสีป่ะ
เออก็ได้นะ
ได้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 
ไปสีเลยไปสีเลยเดี๋ยวสแกนนี้ให้
คิดว่ามีโอเปอเรเตอร์ไหมฝั่งนู้นไม่น่านะไม่น่ามีใครลง
Enemy spotted.
ไม่น่าไม่น่า
Auf Wiedersehen.
อะไรครับเนี่ย
ไปเลย smoke ปิดหมดแล้ว โอ้ยเฮ้ยเอ้ยกำแพงว่ะ
เข้าได้เดี๋ยวเพื่อนเข้าแล้วเดี๋ยว
กำแพง
โดน
ไม่ต้องรีบ
ไม่มิดว่ะ
มาก่อน
ไม่ต้องรีบนะกูอยู่นี่ วางได้วาง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทางไหนทางไหนทางไหน หน้าห้องหนึ่งตัว
บายกูบายกูเดฟ
อุ้ยสไนไม้สไนไม้ลบ40โซว่าโซว่าลบ40อยู่หลังมึง
ไปไหน
Variable removed.
โอ๊ยเจ็ดเจ็ดเจ็ด
อยู่หลังมึงเปล่าเนี่ยโซว่าเมื่อกี้
Last player standing.
200เลยเหรอ
ไอเรือวางโซว่าอยู่ท้าย
ไม่รอดไอ้สัส
เอาใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นบีเหรอ
อืม
แล้วก็ไม่บอกไอ้เกลอ
ปิด
โอ๊ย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 
เร็วตัวอะไร
เจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่เอช็อต
กูดักยิงได้ปะ
ได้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 
หรือมันเดินไปแล้ววะ ดูเหมือนเข้าทางอื่น โอ้โห โทษทีวะ <laughs> แต่มันลบ64อ่ะ A short อะ แต่กูว่าเจ็ตโดน ไม่น่าทันปะ ไม่โดนเลยเหรอวะ
Get out of my way!
แต่มันมาทางฐานด้วยเปล่า นี่ไงโดน แล้วไวเปอร์แตก
Enemy spotted.
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่สวน
เฮ้ย แม่งเอาจัด ดูไอ้เปาดีกว่า
เอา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 
ค่อยๆหันเปา ขวามึงเต็มนั่น แหละ
One down.
กู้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 
One enemy remaining.
เอาไอ้เปาเอา
Last player standing.
โทษโทษโทษจบแล้วจบแล้ว
แต่ดีไวเปอร์ได้ไวเปอร์ได้ไวเปอร์ได้
Fire in the hole!
โอ้ยเหี้ยมึงทำอะไรกันวะนะ
มึงย้อนกว่าพวก
หืม โซว่าอยู่ top A ไปที่อื่นดีกว่ามั้ง
เหลือพวกมึง3 คนแล้ว
ไอ้ริวจะดักเหรอหรืออะไร
ไม่รู้
โอ้ยอะไรวะเนี่ย ริวขวาซ้ายเต็มทางเลยหลังด้วย
มาหมดอ่ะ
เก็บปืนกูไปแล้วอะแพนทอมอะ ซ้ายมาก่อนวะ
ดิวมา
เก็บปืนรอวะต้องเอาแล้วปะ
Last player standing.
หลังกูไอ้เหี้ย
<laughs>
Flawless.
ยัดเจ็ตอะมันมาข้างล่างตัวเดียว ไอ้เหี้ยเปาไม่ปักปืนมาเพื่อน
ได้ไหม
I got the spike.
ก็ทีว่ะเร็ว แต่กูเทรดให้แล้วอ่ะ มันเต็มที่แล้วเพื่อน
ไอ้บอลระวังบนด้วยนะ
เอาเลยเอาเลยไอ้นี่อันติแล้ว
อุ้ยหัว
ไอ้นี่อยู่บนท็อป
อยู่ท็อป อุ้ยโดนกูโอ้ยเฮีย ระวังยัง
รอให้แล้วเพื่อนรอให้แล้วตัว
กูโดนอะไรอ่ะ
อุ้ย โดนหลังอยู่ช็อต
กำลังจะวางอันตีเลย เดฟ
One enemy remaining.
สวยเดฟ
ได้อยู่มั้งแรดอยู่
มึงรอคนมากู้เลยตรงนั้นนะ
ถ้าแรไม่เท้าก็เข้าตรงนี้เพื่อน
แรดอยู่นั่นแหละทางเชื่อมอ่ะ
มาแล้วหน้า เชื่อม พุ่งเข้าไปแล้วหน้ามึง
Last player standing.
โอ้โห
ไม่ไรไม่ไร
ตายโง่อีกแล้ว ไวเปอร์เก็บได้อยู่แล้วไวเปอร์เก็บได้อยู่แล้ว
ชนะแล้ว
อุ้ยไวเปอร์ลบไวเปอร์ว่าไง เรียบร้อยไวเปอร์ชนะ เย้ <laughs>
Attackers win.
ก็เมื่อกี้
ไวเปอร์ก็ดื้อ
เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยทำไปทำมา
ไม่
เดินไปยิงเขาแต่กระสุนหมด
แกเป็นนั่นแกยังไม่ได้กิน
เฮ้ยเดฟเฟอร์ MVP
เฮ้ย
อุบ้า
เอาวะ
เอาว่ะ ตารางเรียงกันเลยว่ะเพื่อน
ของจริงวะเฮีย
ถือว่าไม่แย่ถือว่าไม่แย่
เฮ้ย